สวัสดีครับ ผมอยู่ในรถ Nissan Xtrail นะครับ กับระบบจอ Android สิบ นิ้วนะฮะ แต่ว่าคันนี้ติดไม่เหมือนคันอื่น คันนี้เป็นการบิวแล้วก็วางบนคอนโซลรถนะครับ คันนี้เป็นลูกค้าที่จองภายในงานมานะครับ คุยกับเฮียมา หน้าตาจะออกมาแบบไหนยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะฮะโหมันใหญ่มากๆเลยนะจอ สิบ นิ้วบิววางบนคอนโซลนะครับ ไม่อยากถอดหน้าจอเดิมออกนะครับ อยากให้ระบบเดิมของตัวรถคงอยู่ อยากให้หน้าจอเดิมของรถคงอยู่นะครับ แต่ว่าอยากได้ระบบ Android นี่เลยครับ ต้องทำแบบนี้ได้แบบเดียวนะฮะ ก็คือการบิวนะฮะ บิวตัวจอ สิบ นิ้วเข้าไปวางบนตัวคอนโซลของตัวรถนะครับ ไม่มีการตัดเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับ เป็นการยึดชิ้นงานด้วย เทป สาม เอ็ม นะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ทำชิ้นงานทำฐานขึ้นมาบิวใหม่ทั้งหมดนะฮะ ไม่กระทบกับระบบของตัวรถ เพราะว่าระบบของเดิมรถยังอยู่ครบทุกอย่างนะฮะ มีเพียงแค่เสียงที่จะเข้าผ่านตัว ออก นะฮะ หรือ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างก็จะเล่นผ่าน ตัวจอตัวนี้ได้เลยนะฮะ หรือว่าจะกลับไปเล่น ซี ดี ของตัวจอตัวนี้ก็ได้นะครับ เข้าใช้งานในส่วนของ YouTube Google Maps ต่างๆได้นะครับ เพราะเสียงมันเข้าผ่านออกอยู่แล้ว อันนี้ก็คือข้อดีของ จอ สิบ นิ้วตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีการเล่นหนังนะครับ มีแอปเล่นหนังต่างๆนะครับ เนี่ยฮะ ปุ๊บปั๊บ แล้วซึ่งเน็ตผมจะไม่โหลดนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดพวกไฟล์ Full เอช ดี เอ็ม เค วี มาเล่นผ่านจอตัวนี้ได้นะครับ เพราะของเดิมรถ ตัว Xtrail เนี่ยจะไม่สามารถเล่นอะไรได้นะครับ จะมีแค่ตัวแสดงผลในส่วนของกล้องรอบคันแค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือความเจ๋งของเจ้า Android สิบ นิ้วนะครับ แล้วยังสามารถใช้งานในส่วนของแผนที่นำทางนะฮะ แผนที่มีให้ถึงสองตัวเป็นระบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ ถ้าเป็นออนไลน์ก็เป็นในส่วนของ Google Map นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ จับสัญญาณใช้งานคำสั่งเสียงต่างๆ ระบบต่างๆ ก็จะเข้าเสียงผ่านตัวรถได้เลยนะครับ แต่ว่า YouTube ผมนี่ตรงสาย เน็ตผมมันไม่โหลด นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ
เฟิร์สได้เลย
แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ความเร็วเราก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วละนะครับ อ่าฮะ ลองดูดิ อ่าฮะ เน็ตผมมันไม่วิ่งครับ นี่ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือผมไว้แล้วนะครับ คันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย Tuner มีไหม
มี
อ่า นะครับ ก็เพิ่มดิจิตอลทีวีเข้าไปด้วยนะฮะ คันนี้ ก็ปรับเปลี่ยนช่องผ่าน รีโมทนะครับ ตัวรีโมทตัวย่อนทีวีได้เลยนะฮะ รีโมทย่อนทีวีอย่างนี้ยังไม่ได้แกะมาจากถุงนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนช่องได้นะครับ นี่ฮะ ปรับเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ในส่วนของกล้องเดิมก็จะโชว์อยู่นะครับ กล้องรอบคันที่มากับตัวรถก็อยู่ในส่วนของ หน้าจอเดิมของตัวโรงงานนะฮะ ก็จะไม่ยุ่งกับตัวจอด้านบน ไว้ง่ายคือจอตัวนี้ที่เราบิวไปเนี่ยจะไม่ยุ่งกับระบบรถเลยนะครับ จะมีแค่เสียงที่จะไปเข้าผ่านออกแค่นั้นเองนะฮะ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงใช้พวงมาลัยได้นะฮะ เพราะว่ามันจะเข้าแค่ในส่วนของระบบเสียงจากตัวรถแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าครบสมบูรณ์นะครับในรถ Nissan Xtrail กับหน้าจอ สิบ นิ้ว บิววางบนคอนโซลนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้ากาก ไม่ต้องไปเพิ่มชุด control อยากให้ระบบเดิมอยู่นะฮะ แต่ว่าก็ได้ออกงานอลังแบบนี้นะครับ ทิ้งรถประมาณ สองถึงสาม วันในการติดตั้งระบบแบบนี้เข้าไปนะฮะ อ้อลืมบอกว่าในส่วนของ ดี วี ดี จะอยู่ใต้เก๊ะนะครับ ฝั่งซ้ายนะฮะ นี่นะฮะ สามารถใส่แผ่น ดี วี ดี เล่นได้นะครับ ยู เอส บี จะมีรองรับทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับสำหรับตัวจอ Android นะฮะ มาให้กันจุใจเลยนะครับสำหรับการใช้งานในส่วน ยู เอส บี สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากติดตั้งจอที่เป็นงานบิวลงไปแบบนี้ รถรุ่นไหนก็แล้วแต่ทำได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ลองเอารถเข้ามาให้เราดูก่อนนะฮะ ลองเอาจอไปวางทาบดูก่อนว่าคุณลูกค้าสามารถรับ กับหน้าตารูปทรงแบบนี้ได้ไหมนะฮะ ลองไปวางดูก่อนได้นะครับ ก็กราบเรียนเชิญได้เลยนะที่ Mirage Audio นะครับ สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ สำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลานะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆในรถยนต์กันครับ